สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่วง It Easy เรื่องง่ายๆสไตล์ It กับผมอิทธิพลเนียมสวัสดิ์นะครับผม วันนี้มีเรื่องเท่ๆ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับรู้อีกแล้ว ร่วมกับน้องสาวคนสวยครับณชาครับผม
สวัสดีค่ะพี่อิฐสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้นะคะเราต้องแบบมีเรื่องราวเกี่ยวกับ IT อย่างแน่นอน เพราะว่ามาถึง Guru อิททั้งทีเนี่ยนะคะตอนนี้พี่อิทค่ะเขาบอกว่ามีโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่แบบว่าฮอตมากๆฮิตมากๆ
ขอบคุณครับ ครับ
แรงมากๆเลยของซัมซุงนะคะ
แรง ใช่ครับผม
แต่ว่าต้องมาถามพี่อิทว่ารุ่นไหนที่เขาบอกว่าแรงแล้วก็ต้องใช้ต้องซื้อเลยอันนี้
ต้องเกริ่นก่อนเพราะว่า
อ่า
รุ่นเนี้ย
ค่ะ
ตอนที่มีข่าวว่าจะจะออกมานะฮะก็มีกระแสว่าจะมาแล้วเพื่อนผมมาชาวแก๊งผมอะ
อ่า อ่าชาวแก๊งชาวแก๊ง
แบบว่าเฮ้ยรุ่นนี้เจ๋ง
อ่า
รุ่นนี้เจ๋งเลยสเปคนี้เจ๋งเลยเดี๋ยวเตรียมเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวซื้อแน่
ค่ะ อ่า อ่า
ซื้อแน่สักพักหนึ่งพอเปิดตัวไปสักสามวันนะครับ
ค่ะ
แก๊งผมแก๊งเดิม
ค่ะ
ขึ้นกันเต็มเลยครับตึบตึบตึบสอยมาแล้วซื้อมาแล้วเจ๋งจริงๆนี่ครับผม
<chuckles> อา
Samsung Galaxy S สาม แทนแท
ทันแทนเครื่องนี้นั่นเองโอ้โฮนะคะ
น ตึง ดูดีไหมครับ
เรียกได้ว่าพี่อิฐนี่คือเป็นคนที่ไปสอยคนแรกใช่ไหมในกลุ่ม <chuckles> นี่แหละหนูจะเป็นคนต่อไปนะคะโอ้โฮดูดีมาก
ไม่ได้มันต้องแบบต้องโชว์ ดูดีไหมครับดูดีไหม โทรศัพท์หรือคน
คนคน <chuckles> ทั้งคนทั้งโทรศัพท์นะคะ
เรียง ตาถึงมากตอนนั้น
ยิ่งถือยิ่งดูดีนะคะโอ้โฮบางมาก
ผมมีวิธีทำให้โทรศัพท์รุ่นนี้ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ไงคะ
มาชาถือครับ
อุ๊ย
นี่ครับความแตกต่างระหว่างคนเมื่อกี้กับคนนี้
พี่ เห็นไหม
คนละเรื่อง
ดูดีเนาะ
ดูดีขึ้นเยอะ
ดูดีขึ้นเยอะเลยโทรศัพท์ช่วยให้เราดูดีขึ้นเยอะได้จริงๆนะคะทั้งรูปร่างหน้าตานี่เลยชอบมากเลยอะคือแบบหน้าจอมันใหญ่มากพี่อิฐ
ดีขึ้นเยอะ ใช่ใช่ ครับ ใช้หน้าจอใหญ่มากครับ
ค่ะตัวนี้หน้าจอใหญ่ขึ้นด้วย
หน้าจอใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบว่าแก้ปัญหาที่ว่าคน
อา
รู้สึกว่าเครื่องโทรศัพท์ที่จอใหญ่ๆเนี่ย
อา
จะหยิบจับลำบากครับแต่รุ่นนี้ไม่ใช่เลยครับ
เออ ค่ะ
นี่ครับดีไซน์ครับผมโค้งมนสอดรับกับ
นี่ เดี๋ยวให้ดูให้ดูนี่ๆๆ
มือ นี่โค้งบางนะครับ
อาตรงนี้จะโค้ง
แล้วเดินมีการเดินเส้นตรงนี้
อืม
แล้วก็ความโค้งเนี่ยครับเพื่อจับถนัดกระชับมือ
อา
นี่ลองลองถือดูครับคนมือมือเล็ก
สุดยอดอะ
ก็ไม่มีปัญหานะครับก็
คือหนูเป็นคนมือเล็กมาก
ครับ
คือแบบนี่จับขนาดจับอยู่อะจับแบบไม่หล่นอะบางทีเราเคยเจอโทรศัพท์ที่เล็กเกินไปจับแล้วมันหล่นใหญ่เกินไปจับแล้วไม่ถนัดหนักมือแต่อันนี้คือแบบโอ้เขาออกแบบมาดีจริงๆค่ะอันนี้โอ้โฮพอดีมาก
จับอยู่นะใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับอยู่เลยครับเขาบอกว่า มีคำเท่ๆในเว็บไซต์ของ Samsung นะครับบอกว่ารุ่นนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นดีไซน์ที่เปรียบเสมือนเกลียวคลื่นกลางมหาสมุทร
ว้าว
และเปรียบเสมือนความอบอุ่นในป่าไม้ที่แบบยืน
<chuckles> ฉันเป็นเทพธิดาหรือเปล่า <laughs> เทพบุตรกับเทพธิดา
รู้สึกไหม รู้สึกไหมครับรู้สึกไหม <laughs> ขอบคุณครับ
อุ๊ยแต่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 รู้สึกนะเพราะว่าคือมันดูดีมากแล้วมันเบามันรู้สึกแบบสบายอะเหมือนกับว่า
ครับ
เวลาเราแบบ ใช้อะไรเราต้องรู้สึกสบายกับมันอันดับแรก่คือเนี่ยแค่จับเนี่ยนะคะยังรู้สึกสบายเลย
ใช คือหยิบถนัดกระชับมือ
อานะคะ
แล้วก็ดีไซน์สวย เท่
ถูกต้องและที่สำคัญมีอีกอย่างหนึ่งเวลาที่นัชชาใช้โทรศัพท์เนี่ยคือเป็นแบบ crazy
ครับ
บางทีเรารอถ่ายรายการนานๆเราเล่นเกม
อ่า
อาเราชอบดูหนังแล้วชอบฟังเพลงมากและเพื่อนในกลุ่มแบบว่าสาวๆก็ห้ามห้ามห้ามพลาดการแชต
ครับ อ่า
บางทีเล่นนานๆ
ครับ
มันร้อนพี่มันร้อนช่วงช่วงแบบช่วงหลังช่วงแบตข้างหลังเนี่ยเอออันนี้อันนี้ตัวนี้ปัญหานี้แก้ได้ไหมคะเนี่ย
อืม ครับ รุ่นนี้แก้มาอย่างดีครับด้วยวัสดุหลักของเขาเนี่ย
อา
อย่างด้านหลังเนี่ยครับผมเป็นพลาสติกชนิดพิเศษ
อา ค่ะ
บางคนบอกว่าพลาสติกทำไมจะทนไหม
อืม
เป็นพลาสติก พลาสติกชนิดพิเศษ
อา
ตกได้อะไรได้ในระดับหนึ่งที่ไม่
ว้าว
ไม่เป็นรอยไม่แตกหัก
อาๆๆค่ะ
แล้วก็จะแก้ปัญหาของที่นัชชาบอกก็คือว่าใช้นาน ซึ่งปัญหาการใช้นานเนี่ย คือสมาร์ทโฟนครับออกแบบมาเพื่อสอดรับกับการใช้งานหลายรูปแบบ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม
ค่ะ อา
ซึ่งสิ่งที่ตามมาเรื่องเครื่องก็ร้อนเนี่ยหนีไม่พ้นหรอกครับ
อา
จอมันใหญ่
อา
จอมันใหญ่แล้วก็ประมวลผลค่อนข้างจะแรงเร็ว ฉะนั้นเครื่องร้อนของแบตการทำงานของแบตเตอรี่เนี่ย
อืม อา
ก็จะหนักขึ้นตามขึ้นไป
อา
ทำให้เครื่องร้อนเร็วขึ้น
อา
แต่ตรงเนี้ยด้วยพลาสติกแผ่นเนี้ย
ค่ะ อืม
มันเหมือนมันเหมือนแบบเป็นการ์ดป้องกันมือเรากับแบตเตอรี่ที่ร้อนเนี่ย
อ๋อ
ได้ในระดับหนึ่ง
อา